สวัสดีค่ะ มาแล้ว วันนี้คลิปนี้ดีสุดๆค่ะ ครูสิตามาให้รหัสสวรรค์กับพวกเราหลายๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์แนะนำตัวนิดนึงนะคะ วันนี้ครูเองจากคนที่ต้องบอกว่าจนมากๆเลยในอดีตนะคะ จนจนนะคะ กางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วชีวิตยังลำบากอยู่เลยค่ะ เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ยังอยู่ห้องเช่าหลังเล็กๆอยู่เลยค่ะ วันนี้พาทีมงานไปเที่ยวนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ มีทุกอย่างที่ฝันนะคะทำทุกอย่างให้กับครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นอนตายตาหลับเลยนะคะ รวมถึงสร้างนะคะ ทีมงานนะคะ ให้เปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายเลยนะคะ สร้างคนให้มีรายได้หลักล้านนะคะ โอ้โห ถ้ารวม ทั้งประเทศน่าจะแบบเยอะมากเลยนะคะ รวมถึงทีมงานต่างประเทศด้วยนะคะ เอ่อ สร้างคนให้มีรายได้หลักล้านเนี่ย นับ ไม่ถ้วนเนาะครูน้ำผึ้งเท่าไหร่ดิเยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
คนที่มีรายได้หลักล้านจากแม่เนี่ย
โอ้นับไม่ถ้วนจริงๆค่ะแม่
<laughs> เยอะมากนะคะครูเองไม่ได้เป็นผู้วิเศษครูเองไม่ได้เป็นเอ่อเทวดานะครูเป็นคนธรรมดานะคะ มีหนึ่งสมองสองมือเหมือนเรา แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือครูมีความคิดที่ที่ นอกจากเรารู้ทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วนะคะ นอกจากเรารู้ทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วครูเองยังปรับประยุกต์นะคะให้ให้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนั้นมามาใช้กับกฎที่เราเรียนมาในกฎของ กฎธรรมชาติในเรื่องของธรรมชาติธรรมะหรือคำสอนของแต่ละศาสนาครูเองเป็นคนชอบฟังทุกศาสนาเลยนะคะ แต่ละศาสนาสอนคล้ายๆกันนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพียงเพื่อทำให้มนุษย์ได้พบหนทางแห่งทุกข์แห่งการพ้นทุกข์นะคะ และทำให้มนุษย์ได้เจอหนทางแห่งความสุขได้เร็วมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหม สัญญาณชัดไหมลูกแนะนำหน่อยค่ะอยู่ประเทศไหนจังหวัดอะไรกันนะคะครูสิตาอยู่เชียงใหม่อากาศค่อนข้างดีมากนะคะ ตอนนี้รับโอโซนเต็มปอดเลยนะคะ เสียงชัดไหมลูกชัดชัดไหม สวัสดีค่ะ คุณฝนฝน สวัสดีคุณเบญจมาศคุณผ่องนภานะคะ ขอบคุณนะคะพญาพึ่งนะคะ คุณน้ำพึ่งนะคะ อดีตนักข่าวคนสวยนะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีคุณนิ้วก้อย สวัสดีคุณพอลลี่จากฮอลแลนด์ค่ะ สวัสดีคุณตุ้มติ้มเหรอตุ้มติ้มตุ้มติ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยงเหรอคะคุณยงนะคะ ครูปุ้มนะคะ คุณดอกไม้ คุณปิยนันท์คุณชมพูนุช ครูหญิงนะคะ คุณเรวดีนะคะ ครูบิวนะคะ สวัสดีโค้ชมะเหมี่ยวนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเลย จากที่ไหนกันบ้าง รายงานตัวนิดนึง สวัสดีคุณเสถียร คุณออร่าด้วยนะคะ วันนี้ครูมาให้รหัสสวรรค์เด็ดมาก เขาปิดเพลงไปแล้วเหรอ ให้เขาเปิดได้นะ
ใช่ อย่าเพิ่งเปิดธรรมะแม่
เอาละ <laughs> จัง
เขา
เมื่อกี้ครูติตาตอนกำลังจะไลฟ์เขายังมีเพลงอยู่เลยนะ ครูก็เลยไม่เปิดเพลงนะ
เขาเงียบให้เรา
เอาเหรอ เราอยากให้เขาเปิดนะว่าจะให้มันคอคอไปกำลังดีเลยนะ สวัสดีคุณรินาพัฒน์ด้วยลูกสวัสดีบอสครูแม่ไลค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมันจะตัดนะสิลูกมันจะดูดเสียงน้ำผึ้งเพลงนี้ไม่ได้ เพลงนี้ไม่ได้เดี๋ยวหายไป อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโค้ชมาลีสวัสดีค่ะโค้ชหนิงสวัสดีโค้ชแป้งสวัสดีโค้ชเอสวัสดีนะคะคุณสุชาดาคุณสุชาดาสวัสดีค่ะนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ ใครที่เรียนกับครูสิตาแล้วได้ผลลัพธ์พิมพ์บอกครูหน่อยกัมพูชากัมโบเดียยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีพี่ เอ็ม เจ ด้วยนะคะคุณกันนิกาคุณผ่องนภาบอสครูเก๋นะคะบอสครูแม่ไรบอกอยู่เชียงใหม่กับแม่ตอนนี้ค่ะ <laughs> น่ารักมากเมื่อกี้นะคะครูสิตาเอ่อได้ coaching นะคะซูเปอร์ วี ไอ พี ของครูนะคะเกี่ยวกับรหัสสวรรค์นะคะแล้วก็ key สำคัญในการที่ทำให้เขาขยายนะคะธุรกิจรวมถึงการแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนไปได้มากเลยนะแล้วครูคิดว่ามันดีแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันพวกเราด้วยนะคะอยากจะแบ่งปันพวกเราบ้างนะคะที่นี่คือหนาวค่อนข้างหนาวนะคะอากาศดีเลยล่ะนะคะดีโอโซนชัดเจนมากนะคะ อ่ะโอเคครูเริ่มเลยเนาะเนาะเนาะไม่ต้องเต้นแล้วนะวันนี้เนาะ <laughs> สวัสดีคุณขวัญฟ้าด้วยคุณนันนภัทรนะคะคุณแหม่มนะคะอ่ะสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวครูเริ่มเลยนะคะอ่ะใครที่เป็นคนใหม่รายงานตัวนิดนึงนะคะใครที่เป็นคนใหม่รายงานตัวนิดนึงสวัสดีคุณดงรักนะบอสคุยาภาด้วยคุณชนทิชาด้วยโอเคนะครูไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวครูสิตาเริ่มเลยนะคะครูเองอย่างที่บอกค่ะว่าครูไม่ได้ร่ำรวยมาก่อนค่ะแต่ครูเจอคัมภีร์ยุทธนะคะทางลัดระดับโลกที่กดที่คนระดับโลก แต่ว่า วิถีระดับโลกแต่ครูเรียนรู้แล้วครูก็ลงมือทำมาเป็นทฤษฎีของครูสิตาค่ะออกมาแบ่งปันให้ผู้คนมากมายค่ะคนกัมพูชาคนลาวคนม้งนะคะคนไทยที่อยู่ต่างแดนคนไทยที่อยู่ในประเทศเราเปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างรวดเร็วค่ะจากหลายๆคนที่เรียกว่า จนแล้วอ่ะจะฆ่าตัวตายกันแล้วก็รอดชีวิตมาเยอะมากคนที่เจ็บที่ป่วยหายเจ็บหายป่วยจากการดูครูสิตาค่ะเพราะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะเมื่อเรานะคะมีอารมณ์ด้านดีมากจนไม่มีอารมณ์ด้านลบชีวิตเราจะพลิกเมื่อเรามีบวก ในอารมณ์มากกว่าเรื่องลบนะคะชีวิตเราจะเปลี่ยนแบบปาฏิหาริย์นะคะหลายคนฟังครูพูดแค่นี้เก็ตเลยตื่นรู้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงที่คุณได้เจอกับครูชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงตลอดกาลค่ะครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเปลี่ยนอารมณ์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ครูได้เปลี่ยนอารมณ์จากคนที่ร้องไห้จากฆ่าตัวตายจากคนที่หมดสิ้นหนทางแล้วจากคนที่มองไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลยจนจะฆ่าตัวตายแล้วอะค่ะจะฆ่าลูกตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตามเพราะว่า ด้วยปัญหาหนี้กดดันโดนขู่ฆ่าข่มขืนทุกๆอย่างครูไม่เคยบอกครอบครัวไม่เคยบอกแฟนไม่เคยบอกใคร แบกทุกอย่างไว้ด้วยตัวเราเองค่ะ จนถึงวันที่เราจะตัดสินใจคิดสั้นค่ะ นั่นคือจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตครูในอดีตค่ะ และเมื่อครูได้ตื่นรู้อีกครั้งนะคะกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ก่อนหน้านี้ครูแค่รู้จักแต่ครูไม่รู้จริงนะภาพยนตร์ The Secret ที่ถูกแปลมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ภาษาทั่วโลก คลิปนิวรอนเคยดูค่ะ นะคะ เคยอ่านหนังสือระดับโลกมาเยอะค่ะ แต่ยังไม่ตื่นรู้ว่าเราต้องจัดการอย่างไรให้อนาคตเราเปลี่ยนจริงๆ เราต้องจัดการอย่างไรให้อนาคตเราเปลี่ยนจริงๆนะคะ จนได้มาตื่นรู้อีกครั้งจากการลงมือทำค่ะครูเปลี่ยนองศาความคิดด้วยการเปลี่ยนอารมณ์แค่นั้นเองค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนอารมณ์ผลลัพธ์เราเปลี่ยนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากคนที่เศร้าจนเกือบฆ่าตัวตายครูสะดิ้งตัวเองขึ้นมาเบิกบานและมีความสุขต้องพูดแบบนี้เลยสะดิ้งตัวเองขึ้นมาเบิกบานแล้วก็มีความสุขค่ะ จนครูสามารถพลิกชีวิตได้ภายใน หนึ่ง วันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สร้างกำไร หนึ่งหมื่น บาท บางคนอาจจะมองว่า หนึ่งหมื่น บาทมันน้อยจังเลย แต่ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่เหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาทก็เยอะมากๆนะคะ เปลี่ยนอารมณ์มาเป็นคนอารมณ์บวกบวกนะคะ ไม่ใช่แค่คำพูดบวกแต่อารมณ์บวกด้วย ครูอาจจะไม่ใช่คนพูดเพราะที่หนูว่าไงคะลูกอะไรอย่างงี้ครูอาจจะแล้วแต่มึงเรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแต่จิตตั้งต้นเราเรารู้ว่าจิตตั้งต้นที่เราปล่อยไปเพื่อให้หรือเพื่อทำร้ายคน นึกออกป่ะทุกอย่างที่ครูทำค่ะมันบวกมันบวกแล้วก็มันบวกค่ะครูไม่เคยแข่งขันกับใครใครอยากจะบอกว่าครูยังไงครูไม่เคยจะไปแก้ตัวกับเขานะคะครูไม่ได้คิดว่าครูต้องไปเตะปากหมาทุกตัวหรือครูต้องไปแก้ข่าวอะไรค่ะทุกอย่างมันชัดเจนในผลลัพธ์ นั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองค่ะ อันนี้ครูเล่าคร่าวๆสำหรับใครเป็นคนใหม่นะ แต่ครูจะเข้าเรื่องเลยวันนี้ครูมาให้สำหรับคนที่ติดตามครูมาค่ะ แล้วอยากได้คีย์ทองคำวันนี้ครูมาให้เกี่ยวกับรหัสสวรรค์ค่ะ เมื่อวานครูมีคลิปพิเศษออกมาใครยังไม่ได้ดูไป save คลิปนี้เลยนะคะ คลิปรหัสจักรวาล ขอพิมพ์คอมเมนต์นิดนึงสำหรับใครที่ได้เรียนเมื่อวานแล้ววันนี้ได้รับข่าวดีจากการทำรหัสจักรวาลกับครูสิตา พิมพ์หน่อยขออ่านนิดนึงก่อนจะเข้ารหัสสวรรค์เพราะมันเป็นเนื้อหาเชื่อมต่อกันด้วยนะคะ เมื่อวานใครที่ได้ทำนะคะ รหัสจักรวาลแล้วก็ตอนเช้าหนูก็ทำต่อแล้วสิ่งดีๆมันเกิดขึ้น พิมพ์บอกครูหน่อยค่ะ อืม พิมพ์บอกครูหน่อยค่ะ อย่าย่อท้อกับเรื่องดี จงภาคเพียร จงลงมือทำ จงไปต่อ จงเชื่อมั่น จงวางใจ จงเหลือเฟือในด้านดีอยู่ เช่นนั้นนะคะ สดิ้งตัวเองขึ้นมาเบิกบาน สดิ้งตัวเองขึ้นมามีความสุข สดิ้งตัวเองขึ้นมาอยู่บนอารมณ์เทพนะคะ ไม่มีเทพองค์ใดหน้านิ่วคิ้วขมวดเหมือนอยู่ในนรกโลกันนะคะ เราเองถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยโลกนี้มันเหลือเฟือ อากาศทุกคนก็สูดอากาศ เอาออกซิเจน เอา สิ่งดีๆเข้าร่างกายไปพร้อมกัน อากาศมันไม่เห็นหมดโลกเลย น้ำเราก็กินวันละหลายขวด ทำไมน้ำมันไม่หมดโลกวะ เออ เห็นป่ะ เพราะมันเหลือเฟือไง ดังนั้นเนี่ย แม้แต่ทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์ในดินสินในน้ำเราคู่ควร เพียงแต่เรา ไขกุญแจผิดเราเอาอารมณ์ด้านลบไปไขกุญแจมหาสมบัติมันไขไม่ได้หรอกค่ะคุณจะไขสมบัติสวรรค์คุณต้องใช้รหัสสวรรค์ไปไขค่ะเดี๋ยวครูจะบอกนะคะมีคนบอกว่าได้รับข่าวดีค่ะครูขาหนูได้ข่าวดีจริงๆค่ะนะสุดยอดรหัสจักรวาลเลยค่ะสดิ้งตัวเองขึ้นมาสร้างอารมณ์เทพออเดอร์เข้าจริงๆค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นสุดยอดถ้าคุณทำรหัสนะจักรวาลที่ครูบอกเมื่อวานสิ่งที่คุณจะต้องได้รับคือความตื่นเต้นคุณต้องตื่นเต้นเพราะการตื่นเต้นจะเป็นการกระตุ้นนะคะกระตุ้นโอ้โหพระคลังสวรรค์นะคะให้เข้ามาหาเราเยอะขึ้นถ้าเราตื่นเต้นด้านดีสิ่งดีๆจะกระโดดเข้าหาเราถ้าเราตื่นเต้นด้านดีสิ่งดีๆจะกระโดดเข้าหาเราแต่ถ้าเราตื่นเต้นด้านที่มันไม่ดีสิ่งไม่ดีจะกระโจนเข้าหาเราเช่นการเช่นตื่นเต้นว่ากูจะสอบตกไหมเอออันเนี้ยสอบตกตื่นเต้นว่าชีวิตกูจะรอดไหมเจ้าหนี้จะทำอะไรกูไหมคุณจะไม่รอดโอเคนะต้องตื่นเต้นด้านดีนะคะครูบิวบอกว่าได้ทีมงานจากอินเดียค่ะแม่จะเอาน้ำหอมห้าร้อยขวดสุดยอดค่ะได้กำไรไปซื้อทองให้ตัวเองสองวงค่ะแม่พอทำรหัสจักรวาลสุดยอดมากนะคะตั้งแต่เรียนกับครูมีข่าวดีตลอดเลยค่ะเยี่ยมมากนะคะครูวินะคะทำรหัสสวรรค์ต่อ ทำรหัสสวรรค์ต่อแล้วลูกค้าตัดสินใจจ่ายเงินซื้อสินค้าทันทีครับเยี่ยมมากลูกนะโลกนี้เหลือเฟือขาตื่นเต้นค่ะได้ข่าวดีมีออเดอร์ค่ะคุณลินยาพัฒน์บอกสุดยอดมากค่ะนะคะเออนะขอดูหน่อยว่าเมื่อวานใครที่ทำรหัสจักรวาลกับครูสิตาแล้วคุณได้รับข่าวดีเรื่องราวดีๆภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้บ้างวันนี้ออเดอร์เข้าจริงๆค่ะแม่ลูกค้ามาจากไหนไม่รู้ตื่นเต้นมากเลยเยี่ยมโลกนะอ่ะไหนนะ อยู่ๆเมื่อเช้าได้รับเงินคืน จากเพื่อนที่ยืมไปนานแล้วค่ะเออถือว่าเป็นข่าวดีมากค่ะนะตื่นเต้นน่าดีสีดีจะเข้ามาหาค่ะเจอเลขจักรวาลตลอดการเดินทางค่ะอธิษฐานให้ได้สิ่งที่ต้องการได้จริงๆค่ะโอ้โห yes มีข่าวดีทั้งวันเลยค่ะเรียนค่ะเมื่อวานและทำทันทีค่ะวันนี้เกิดเรื่องดีมีทีมงานค่ะสุดยอดเวลาเรามีทีมงานเดี๋ยวครูจะให้รหัสสวรรค์ต่อสำหรับใครที่ได้รับข่าวดีแล้วใครที่รับเรื่องราวดีๆต้องเป็นนักสังเกตด้านดีๆนะคะแม้อยู่ดีๆเรานั่งอยู่มีคนซื้อของฝากมาให้แม้อยู่ดีๆเรานั่งอยู่มีคนมาบริการพิเศษเราแม้อยู่ดีเราไปที่จอดรถจากที่จอดรถแม่งหายากมากที่เราได้ที่จอดรถพิเศษนั่นคือข่าวดีค่ะ แม้เรื่องเล็กๆที่จักรวาลส่งให้คุณต้องซาบซึ้งใจค่ะแม้สิ่งดีๆเล็กๆที่เกิดขึ้นกับคุณคุณต้องซาบซึ้งใจค่ะต้นกล้าเล็กๆแห่งของขวัญจะกลายเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ค่ะเมื่อคุณรู้จักซาบซึ้งขอบคุณคุณต้องซาบซึ้งขอบคุณกับเหตุการณ์สถานการณ์ด้านดีแม้เพียงเรื่องเล็กๆเจอเงินหนึ่งบาทคุณยังต้องโคตรซาบซึ้งใจเลยว่าคุณคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน คุณจะใช้รหัสสวรรค์ต่อได้เมื่อคุณซาบซึ้งก่อนคีย์สำคัญคือความซาบซึ้งขอบคุณคีย์สำคัญคือการซาบซึ้งขอบคุณเมื่อได้มาแม้เพียงเล็กน้อยค่ะวันนี้คุณนึกถึงของขวัญเล็กๆสมมตินี่คือเมล็ดพันธุ์ของขวัญเล็กๆที่คุณใส่ลงไปในดินค่ะเมล็ดพันธุ์ของขวัญจะแตกหน่อออกผลไม่ได้ขาดซึ่งความซาบซึ้งขอบคุณค่ะ ของขวัญเล็กๆจะกลายเป็นของขวัญใหญ่ๆเมื่อคุณรดน้ำพรวนดินด้วยความซาบซึ้งขอบคุณในทุกๆวันใน every day and every time ค่ะตลอดเวลาค่ะมีสติเมื่อไหร่ขอบคุณซาบซึ้งโอ้ตื่นเต้นจังเลยโอ้ยขอบคุณนะเรื่องราวดีๆกำลังเกิดขึ้นโอ้ยลูกค้าซื้อตั้งหนึ่งชิ้นน่ะรู้เลยเดี๋ยวจะบอกต่อค่ะเดี๋ยวจะบอกรหัสสวรรค์ต่อแต่คุณต้องซาบซึ้ง ดีใจค่ะนะซาบซึ้งขอบคุณดีใจหลังจากซาบซึ้งขอบคุณดีใจสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะตื่นเต้นเฉลิมฉลองต่อค่ะคุณจะใช้รหัสสวรรค์ไม่ได้ค่ะถ้าคุณ ได้แล้ว อืม พอแล้วเนาะ หรือปลงสังขาร ใครที่นั่งสมาธิในตอนเช้าแล้วไม่ระลิระลีคุณสังเกตดูยอดไม่ค่อยมาใจคุณสุขแต่ยอดไม่ยอดไม่ทะลุ มันขาดพลังงานมันขาดเชื้อเพลิงค่ะ มันขาดเชื้อเพลิงค่ะ อืม มันขาดเชื้อเพลิงค่ะคุณต้อง ระริกระลีด้วยระริกระลีเบิกบานด้วย เมื่อคุณระริกระลีเบิกบาน คือการกระตุ้นค่ะ กระตุ้นเชื้อเพลิงค่ะคุณกำลังรดน้ำพรวนดินของขวัญหรือสิ่งต่างๆสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณตื่นเต้นตื่นเต้นเบิกตื่นเต้นเบิกบานค่ะคือการชาร์จพลังงานมาเร็วทำไมคนที่รู้จักครูสิตาชีวิตพลิกเร็วทำไมใครที่เจอครูสิตาเจอปาฏิหาริย์ภายในหนึ่งวันสามวันเจ็ดวันรวดเร็วภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เจอข่าวดีกันแล้วเพราะครูสอนจากสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงครูคือตำนานที่ยังไม่ตายครูคือคนที่ประสบความสำเร็จเร็วที่สุดในโลกมันหน้ามันหนกมันสะโพกมันเอวบอกพวกเราทุกคนฟรีๆค่ะเพราะครูเองจากโคตรจนติดลบสิบล้านค่ะเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านค่ะโดยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเลย มีกฎจักรวาลอย่างเดียวที่สนับสนุนครูครูไม่เคยไลฟ์สดกับคนที่มีชื่อเสียงคนใดเลยค่ะ เกิดจากผลลัพธ์ตัวเองล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์คนไหนมาอุ้มเราค่ะเราสร้างตัวเองล้วนๆค่ะ คุณต้องเบิกบานดีใจเฉลิมฉลองมันคือคีย์ที่คุณจะใช้รหัสสวรรค์ได้เมื่อคุณนะคะเบิกบานดีใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเช่นคุณได้ที่จอดรถครูกำลังให้คีย์ต่อแล้วนะรหัสสวรรค์นะคะ เมื่อคุณสมมุตินะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ เรื่องดีๆใหญ่ๆคุณต้องซาบซึ้งขอบคุณทั้งหมดคุณต้องเบิกบานตื่นเต้นหลังจาก ต้องสั่งงานต่อค่ะสั่งงานต่อค่ะสั่งงานจักรวาลต่อจักรวาลไม่มีวันหยุดนะคะจักรวาลทำงานตลอดเวลาจนกว่าคุณจะตายเขาทำเพื่อคุณตลอดเวลาจนกว่าคุณจะตายจักรวาลไม่มีวันหยุดเขาทำงานเพื่อคุณตลอดเวลาจนวันตายทั้งจักรวาลในตัวคุณ และจักรวาลภายนอกเขาทำงานเพื่อคุณตลอดเวลาไม่มีวันตายรับออเดอร์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุด <laughs> ทำงานเพื่อคุณตลอดเวลาไม่มีวันตายนะคะรับออเดอร์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดเขาจะหยุดเมื่อคุณตายค่ะ โอเคปะ คุณมี ยักษ์จินนี่ที่จะคอยบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องให้รหัสเขา อันนี้สำคัญแล้วนะคะ รหัสสวรรค์นี้คุณจะต้องให้คำสั่งด้านดีกับเขาเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณต้องการรหัสสวรรค์ คุณต้องป้อนคำสั่งทันที เช่น คุณเจอที่จอดรถหนึ่งหนึ่งที่ที่ปกติไปคุณไม่เคยได้ที่จอดรถเลย แต่เมื่อคุณนะคะ ได้รู้จักคุณครูสิตา มันง่ายไปหมด แค่คุณคิดมันก็ได้แล้ว คุณต้องรู้สึกทันทีเลยค่ะ ซาบซึ้งขอบคุณ เบิกบานตื่นเต้น เสร็จแล้วคุณก็ต้องใช้คีย์ต่อ พอคุณกำลังถอยจอดรถ คุณโปรแกรมต่อทันที โอ้โห ขนาดที่จอดรถยังเสกได้ คอยดูนะ เดี๋ยวจะมีของขวัญชิ้นใหญ่เกิดขึ้นกับฉันแน่นอน คอยดูนะ เดี๋ยวจะมีทีมงานมากมายเข้ามาหาฉันเป็นร้อยเป็นพันคน เดี๋ยวคอยดูนะ แสดงว่าเดือนเนี้ยฉันจะได้บ้านแน่นอน อะไรก็ตามที่คุณสั่ง อย่าลืมนะคะ ก่อนจะสั่งต้องซาบซึ้งขอบคุณ ต้องเบิกบานตื่นเต้น แล้วจึงออเดอร์ ไม่มีออเดอร์ด้วยจิตแห่งความทุกข์ อันนี้ไม่ได้เปิดประตูสวรรค์นะลูก เปิดประตูนรกนะคะ เปิดประตูสวรรค์ใช้รหัสสวรรค์ต้องจูนอารมณ์ให้เป็นอารมณ์เทพ อารมณ์เทพจะดึงดูดง่ายนะคะ แต่สิ่งที่เราจะโปรแกรมในการสั่งออเดอร์นั้น อารมณ์เราต้องสปื๊ดสปาร์ตเข้าใจสปื๊ดสปาร์ตไหมสปื๊ดสปาร์ตคือรวดเร็ว เบิกบาน ตื่นเต้น กระตู้หูโอ้ย รู้เลยไอ้นะมึงอย่างนี้ นึกออกปะเออ ทันไหม คุณออเดอร์ไปค่ะ จักรวาลทำงานตลอด เรื่องอะไรก็ได้ค่ะ และพอคุณเจอเหรียญหนึ่งบาทอีก โอ้ย สุดยอด ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตายแล้ว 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 แสดงว่าภายในเดือนนี้ฉันจะได้เงินเก็บสิบล้านบาท เห็นไหม คุณไปต่อค่ะ ขอบคุณนะคะจักรวาลที่รัก เมื่อคุณโปรแกรมเสร็จ เมื่อคุณออเดอร์เสร็จให้คุณขอบคุณเหมือนคุณได้รับมาแล้วค่ะ นี่คือคีย์ปิดค่ะ เมื่อคุณขอบคุณเสร็จค่ะ ให้คุณปิดด้วยกันขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้วค่ะ ขอบคุณเหมือนได้รับมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วคุณไปใช้รหัสจักรวาลต่อค่ะ เฮ้ย เดือนนี้ถ้าฉันจะได้สิบล้านจริงขอให้ฉันเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถ้าฉันจะได้สิบล้านจริงขอให้ฉันเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถ้าฉันจะมีสิบล้านจริงขอให้ฉันเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ย ถ้าฉันจะมีสิบล้านจริงขอให้เจอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เลขแปดเก้า แบบเนี้ยนึกออกป่ะใช้เชื่อมกันนะ รหัสจักรวาลกับรหัสสวรรค์ใช้ด้วยกัน ครูสิตาทำแบบนี้ในการสั่งออเดอร์ธุรกิจปังๆเฮงๆครูสิตาทำอย่างนี้ธุรกิจเจริญเฮงๆปังๆค่ะ ขยายไปร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบประเทศ เดี๋ยวจะมีคนมาเซ็นสัญญาจากต่างประเทศเยอะมากค่ะ ทีมงานครูสิตาที่ไม่ใช่คนไทย ที่ไม่ใช่คน เอ อี ซี เข้ามาเซ็นสัญญากันด้วย รวมถึงคน เอ อี ซี เข้ามาเซ็นสัญญากันถาโถม จากการที่ครูสั่งค่ะ ครูสั่งรหัสสวรรค์จากจักรวาล เพราะครูรู้ว่าจักรวาลไม่เคยไม่เคยพักอยู่แล้วค่ะ เขาทำงานตลอดเวลา และเขาจะพัก เขาจะรู้สึกปิติสุขกับเรา เมื่อเรานั่งสมาธิ เมื่อเราขอบคุณเขา เขากินอาหารด้วยการขอบคุณ เขากินอาหารด้วยความซาบซึ้งใจ เขากินอาหารด้วยความสุข เขากินอาหาร ด้วยการที่เราสื่อสารกับเขา เช่นขอบคุณนะคะจักรวาลรักมากเลย นั่นคือการพักผ่อนของเขาแล้วค่ะ โอเคป่ะ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆ ปลงสังขาร หรือเราเจอเรื่องราวดีๆ แล้วเราไม่สั่งต่อ นั่นหมายความว่าคุณให้จักรวาลพักร้อน ไม่สั่งอะไรเลย ได้ที่จอดรถเออ ก็ได้ก็ได้ แล้วไง ไปสั่งแล้วไงอีกไม่ได้เลย ต้องสั่งออเดอร์ต่อนะคะ แปลว่าหนูสั่งออเดอร์ได้ตลอดเลยใช่ไหมคะค่ะ ยันวันตายค่ะ แต่คุณต้องอยู่ในคลื่นที่ครูบอกไงคุณต้องทำวิถีแบบที่ครูบอกทำ ถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจนะหนูอยากจะโปรแกรมเลยหนูไม่ทำได้ไหมทราบทราบซื้อก็ไม่ได้ก็คือมึงมึงไม่ได้ใช้ไง สอนไทยเป็นไทยเข้าใจง่ายที่สุดในโลกก็ครูสิตานี่แหละ ทันไหมคะ ถ้าคุณอยากให้ตัวคุณกับจักรวาลเป็นเนื้อเดียวกันคุณนั่งสมาธิเสร็จคุณต้องเบิกบานในตอนเช้าถ้าก่อนนอนไม่ต้องลุกขึ้นมาเต้นแล้วนั่งสมาธิเสร็จ ขอบคุณนะจักรวาลฉันได้รับของขวัญจากจักรวาลทุกชิ้นด้วยความซาบซึ้งใจฉันและจักรวาลเป็นเนื้อเดียวกันรักรักรักจักรวาลที่สุดเลย รักนะ จิตใต้สำนึกของฉันรักนะตัวฉันเองขอบคุณมากนะที่เธอมีพลังมากมายเหลือเฟืออะไรก็พูดไป คุณจะใช้ทั้งรหัสจักรวาลและรหัสสวรรค์ไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำร้ายตัวเองขยันร้องไห้ขยันเศร้าขยันเครียดขยันทุกข์ขยันด้านผิดๆขยันจังและดีๆไม่ขยันโปรแกรม เอาเวลา เออบีเมื่อกี้มีใครถามครูนะโค้ชมดเราบอกว่า เออสมุดออเดอร์จักรวาลอะเราต้องเขียนทั้งวันไหมคะครูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเวลาทั้งวันคุณทำอะไรอะถ้าคุณเอาเวลาทั้งวันไปนั่งเรื่องลบๆไปดูหนังน้ำเน่าไปดูข่าวลบๆไปดินทาชาวบ้านมึงเอาเวลามาเขียนออเดอร์สั่งจักรวาลดีกว่าสมุดจักรวาลของครูสิตาก็ดีมากนะคะใครที่ค้าขายอยู่ทำธุรกิจอยู่ไปเขียนสมุดสั่งออเดอร์จักรวาลสิ ดีครูให้ฟรีคลิปฟรี เออแต่ถ้าเราไม่ไม่ทำแล้วเราเอาเวลาไปเพ้อเจ้อด้านลบๆมันเสียเวลา เข้าใจว่าเฮ้ยมันมันเสียเวลาชีวิตมากเลยนะขอบคุณจักรวาล confirm โอ้โห <laughs> confirm ใหญ่เลย <laughs> เออใช่ไหม เหมือนกันค่ะวันนี้บางคนเป็นแบบนี้ค่ะออเดอร์จักรวาล ขอเจอหนึ่งพันโอ้โหเสียเวลามากเลยอะ สิ่งสำคัญมากเลยจักรวาลจะให้ของขวัญที่ใหญ่มากพอกับคนที่มีจิตของการให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เช่นหนูลองนึกภาพสิถ้าวันนี้หนูแบ่งปันคำสอนของครูไปทั่วโลก สมมติครูดงรักอยู่ฝรั่งเศสครูดงรัก วันนี้อ๋อลูกศิษย์ครูสอนอยู่ที่ฝรั่งเศสครูดงรักถ่ายทอดคำสอนครูไปที่นู่นแล้วคนที่ฝรั่งเศสเปลี่ยนแปลงชีวิต เห็นไหม คุณสิริอยู่อยู่ไหนอังกฤษอ่ะแบ่งปันที่อังกฤษ คุณรัฐอิตาลีแบ่งปันอยู่ที่อิตาลีโห โลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนตอนนี้ค่ะครูกำลังเปิดรับขุนพลนะคะที่พร้อมจะสนับสนุนในเรื่องของการจักรวาลแล้วก็การทำงานให้กับผู้คนค่ะวันนี้ค่ะคุณเห็นไหมว่าบนโลกนี้มันมีอาชีพที่ ที่ทำยังไงคนก็มั่งคั่งไม่ได้กับอาชีพที่ทำให้คนมั่งคั่งได้ ครูสิตาค่ะเปิดธุรกิจมาสามปีด้วยจิตของความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็สาบานบ่อยมากครูเองค่ะอธิษฐานจิตขอให้ครูเจอขุนพลฟ้าของครูค่ะที่มาร่วมงานกับครู ด้วยใจที่เฮ้ยเรารวยเพื่อช่วยคนอะ เรารวย แล้วเราก็แบ่งปันผลลัพธ์ไม่ใช่แบ่งเงินให้คนแต่หมายความว่าเราแบ่งวิธีคิดว่าเราคิดอย่างไรเราถึงรวยใช้เทคนิคที่ครูสิตาสอนออกไปช่วยคนด้วยกันมายืนเป็นขุนพลฟ้าด้วยกันนะ บางแต่มันคนละที่กัน ถ้าเรารู้ว่าถ้าเรารับใช้จักรวาล จักรวาลจะส่งของขวัญที่มีค่ามาให้เราและมันมากมายมหาศาลเหลือเกิน ครูได้สิ่งที่ครูไม่คาดฝัน จากการโปรแกรมรหัสสวรรค์แบบนี้เช่นคอยดูนะยอดเท่านี้ยอดเท่านั้นคือพูดแบบมั่วๆ <laughs> คือมันว่างไงมันว่าง อ่ะ ล่าเริงเบิกบานขอบคุณซาบซึ้งแล้วจักรวาลก็ให้เราอะ จากการที่เราใส่รหัสมันอะ นึกออกไหม อืม เชื่อครูค่ะบนโลกเนี้ย ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเป็นขุนพลที่ฟ้าส่งมานะ วันนี้หนูลองคิดสิคะว่า ถ้าหนู ได้รับภารกิจ จากสวรรค์ ให้ลงมาช่วยคนอะ แต่หนูต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่หนูต้องขยันมากกว่าคนอื่นนะหนูต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองหน่อยนะ คนที่มีเป็นขุนพลฟ้า ทุกคนค่ะ หนูจะยินดีรับ หนูจะยินดีเรียนรู้มากกว่าคนอื่นขยายใจมากกว่าคนอื่น มั่งคั่งมากกว่าคนอื่นขยันสร้างผลลัพธ์มากกว่าคนอื่นเพื่อช่วยเหลือผู้คนไหมลูก เราไม่ได้เอาเงินไปช่วยคนค่ะแต่เราเอาปัญญาไปช่วยคนในวันที่เราตายไปคนเหล่านั้นต้องอยู่ได้ เพราะสิ่งที่เราถ่ายทอดไปมันเป็นคัมภีร์เดียวกัน ยินดีรับภารกิจหน้าที่นี้หรือเปล่าครูก็ เฮ้ยเอาจริง รอดแล้วนะแล้วครูก็เหลือเฟือมากจนครูเองไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาไลฟ์สด ให้กับพวกเราทุกคนเราสังเกตไหมว่าครูทำยี่สิบเอ็ดวันฟรีไม่รู้กี่คอร์สแล้วเนี่ย เพราะอะไร เพราะครูรู้ว่า มันมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับครูอะ ในขณะที่คนอื่นเขาขายคอร์สกันแต่ครูสิตามาให้ฟรีแล้วเนื้อหามหาเทพทั้งนั้นเลย ทำไม ครูอยากช่วยงานจักรวาลมากกว่าที่ อยากโกยเงินเข้าตัวเองอะค่ะครูมีอาชีพดีๆที่จะช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วค่ะ ครูไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิดคอร์สเพื่อเก็บเงินลูกศิษย์ แต่ครูรู้ว่าทุกการจ่ายเงินของลูกศิษย์ลูกศิษย์จะตั้งใจเรียนค่ะแต่ครูแค่ครูอยากเปิดครูก็เปิดครูไม่อยากเปิดครูก็ไม่เปิดถ้าครูรู้ว่าครูจะสอนคอร์สเนี้ยมหาเทพมากเลยเนื้อหาแม่งต้องสุดยอดมากครูอยากเปิดครูก็เปิดครูไม่อยากเปิดครูก็ไม่เปิดเพราะครูไม่ได้ ครูไม่ได้เปิดเพื่อ เพื่อหาเงินนะคะเพราะครูกินใช้ไม่มีวันหมดอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้ครูไม่ได้กินเป็นคนกินแบบไข่ปลาคาเวียร์นะครูชอบกินส้มตำปลาร้า <laughs> เออครูชอบมีชีวิตที่เป็นสัตว์สังคมค่ะหมายถึงว่าชอบมีลูกๆลูกศิษย์ที่น่ารักไปเที่ยวไหนด้วยกันทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายินดีจะ รับใช้จักรวาลค่ะคุณจะได้สมบัติสวรรค์ อย่าไปมองที่ว่ากูอยากได้สมบัติสวรรค์กูเลยต้องช่วยคนไม่ใช่แต่จิตมันมาเพราะมันจะช่วยคน ต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นที่สำคัญนะคะ ต้องฝันใหญ่นะไม่งั้นหนูจะใช้อาวุธวิเศษไม่ได้ถ้าหนูมัวฝันเล็ก หนูจะ มีอาวุธเหมือนไม้จิ้มฟันนะคะแต่ถ้าหนูฝันใหญ่มองออกไปกว้างไกล มองออกไปกว้างไกล แบบนั้นน่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย นั่นคือขุนพลฟ้าที่รอเราอยู่อ่ะ ทุกคนกำลังแค่ต้องการให้เราหันไปมองว่าฉันอยู่นี่ พร้อมแล้วจะไปเป็นขุนพลด้วยกัน แค่นั้นเองค่ะนั่นคือสิ่งที่ครู รู้สึกและครูอยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ย ตื่นเถอะลูก จงเบิกบานจงเบ่งบานทั้งเบิกบานและเบ่งบานล่ะเพราะว่าหนูว่าเป็นลูกครูทุกคน หนูว่า คู่ควรมากเลยนะที่จะมาเปลี่ยนชีวิตเร็วๆเหมือนครูถ้าครูสร้างคนกัมพูชาได้ร่ำรวยและมีชีวิตได้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับที่ครูเป็นพวกเราก็คู่ควรมันไม่มีข้อแม้มันไม่มีเงื่อนไขมันไม่มีเหตุผลที่พวกหนูจะพลิกชีวิตรวดเร็วและมั่งคั่งไม่ได้ เพียงแต่ ขอให้หนูไว้ใจครู และขอให้หนูไว้ใจตัวหนูเองว่าหนูคู่ควรอย่ามีเหตุผลด้านลบ อย่าเอาคำสั่งด้านลบมาปิดรหัสสวรรค์ของเราจงป้อนคำสั่งสวรรค์และให้เขากินเฉพาะ อาหารด้านดีทางอารมณ์เท่านั้น ทำได้ไหมลูก ทำได้ไหมมาเป็นขุนพลฟ้าไปด้วยกันทำได้ไหม ยินดีรับผิดชอบภารกิจนี้ไหม ยินดีจะไปด้วยกันกับครูไหม เพราะครูรู้ว่า ฟ้า ดินลมน้ำ ทุกอย่างค่ะ จักรวาลแห่งนี้พร้อมสนับสนุนครูที่จะ เป็นคนระดับโลกเพื่อไปช่วยเหลือผู้คน ทนไม่ได้ค่ะที่คนยังยังขาดแคลนและ ยังมีชีวิตที่ ยังไม่ดีเท่าที่ควรครูจะไม่เก็บความลับไว้แค่ครูคนเดียวค่ะครูจะส่งสารนี้ไปให้กับคนทั่วโลกครูจะมีลูกศิษย์มากมายที่มาช่วยงานครูในการช่วยเหลือผู้คนและครูจะมีลูกศิษย์ที่เป็นกัลยาณลูกศิษย์ด้วยนะคะเป็นอภิชาติลูกศิษย์ด้วยที่หลักและศรัทธาไม่บิดเบือนคำสอนครูค่ะแต่เขาจะลงมือทำปฏิบัติจนเกิดความศรัทธาและส่งความศรัทธานะคะบ้านต่อบ้านแบบนี้เพื่อไปช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะปิติสุขแล้วก็เบ่งบานในหัวใจไปพร้อมกับครูถึงเวลาที่พวกหนูทุกคนต้องมีผลลัพธ์ใหญ่แล้วลูกครูขออวยพรให้ผลบุญที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนมามากมายนะคะส่งผลกับครู